ทางเก่า อู้มีจริงด้วยครับผม โอ้โห อุ้ยตัวสวยด้วยครับนี่ โอ้
โอ้
20 หลัง
20 หลัง
20 หลัง 10 ตัว
20 หลัง 10 ตัว
โอ้ย ครึ่งนึงอะ
โอ้ กึ่งตะกึ่ง
เอาแกคนโชว์ หนูเขาเราโชว์
เนี่ย สุดฮะ
อย่าพูดคำว่าไม่บอกอย่า
โอ้ตัวมาดินี่
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ที่หมายบ้านดอนชัยนะครับผม ที่พา FC มาเคยมาตรงจุดนี้แล้วนะครับผมก็สภาพหมายก็ดูครับผม โดยรอบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับผมอากาศวันนี้ไม่เย็นนะครับไม่เหมือนทุกวันทุกวันนี้ ขางสั่นทุกทีครับผมผมก็ได้ดักตรงจุดนี้นะครับผม มองเห็นนะครับเนี่ยครับ เกือบธงสีขาวๆนะครับ แล้วก็ ตรงธงเสาสีขาว3อันตรงนู้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับผมระยะทางการเดินมันจะไกลนิดนึง กว่าจะได้หนูมาแต่ละครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าจะติดติดกันเลยนะครับผมก็โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้น หลังแรกกันก่อนนะครับผมไป หลังแรกนะครับคุณผู้ชม ก็จะอยู่ตรงแถวๆนี้นี่คือข้าวนะครับ ที่เขา เกี่ยวแล้วไม่เอานะครับ ว้าวหลังแรกก็โดนไปแล้วครับผม อุ้ยตัวอ้วนด้วยครับผมนี่ ว้าว ใสสวยครับใสสวย <laughs> ข้าวโพดเพียงไม่กี่เม็ดนะครับกินเฉยครับผมเข้ากลางตัวด้วยครับผมไป หลังถัดไป <laughs> หลังนี้ไม่โดนครับ มีหนูแต่ว่าไม่กินเหยื่อนะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ บางตัวก็กินบางตัวก็ไม่กิน โหดหลุดหมดนะครับ ว้าเรียบร้อยครับผม ว้าย หงายท้องเลย
ตัวตุ้ยเนาะ
ตัวอ้วนครับ หนูหน้าหนาว เสริมสร้างไขมัน เรียบร้อย แข็งนะครับ2 แต้มแล้ว ก็โอเคอยู่นะครับ ไป แล้วก็ อยู่ตรงพุ่มหญ้าอีกหลังนึงนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับผม ว้าย นี่ อีกแล้วนะครับ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับผม ก็หาง ขาดนะครับ วิตัวสวยแต่เป็นตัวผู้นะ บาดแผลเต็มตัวเลยไป ประสบการณ์เยอะครับนักเลง ก็อีกจุดหนึ่งก็คือ นู่นนะครับผม ไกลนะครับผม ไกลๆนะครับไป ลุยครับผม จำได้ว่าใส่แถวๆนี้ผมไม่ได้ทำเครื่องหมายนะครับอาจจะงงๆนิดนึง ตรงนี้อยู่ตรงนี้ แป๊บนึงนะครับ ไม่ได้ใส่แต่มีรอยกินอยู่ ฮ่าเรียบร้อยครับ ใส่แล้วตรงนี้ โอ้แต่เสียดาย เป็นลูกหนูนะครับ หนูคั่ว ตรงนี้ใส่ไว้3หลัง นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน อ้าวว่าว2แล้วนะครับ ไม่โดน2แต้มแล้วนะ ต้องมาดักข้างๆตรงนู้นอีกหลังนึงครับผม โอ้ อันนี้กลับลอยฟ้าเลยครับท่านผู้ชม ดู ดีดขึ้นมาอยู่บนตรงข้างบนครับข้าวโพดยังอยู่นะครับ สงสัยน่าจะลั่นเองโดย อัตโนมัตินะครับหรือว่า เขียดกระโดดใส่ข้าวโพดนะครับ เหมือนกับว่าเขียดชอบกระโดดขึ้นไปนั่งนะครับเลยลั่นไม่มีตัวครับผม พลาด3แล้วครับผมไป เพราะว่าหนูไม่มีที่หากินแล้วก็หนีเข้ามาในป่าแบบนี้นะครับ <laughs> หลังนี้ก็โดนนะท่านผู้ชม สวยงามครับ นี่ แต่ เหมือนจะเป็นลูกหนูพุกใหญ่ ไม่แน่นอนนะครับ น่าจะใช่แหละตัวสีเทาๆดำๆ มีร่องรอยหากินเพียบครับ จะลืมตรงนี้แหละนั่นเกือบลืม ตรงนี้หลังนึงครับ แต่ไม่โดนนะครับ ลืมเพราะไม่มีเครื่องหมายเอ้ยไม่ได้ใส่ไม่ได้ทำเครื่องหมายนะครับ พลาด 4-5 หลังแล้ว ข้าวโพด ใส่กระเป๋าเป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับคลิปนี้ ผมดักด้วยเหยื่อข้าวโพด เดี๋ยวท่านผู้ชมจะถามกันมาอีก ก็เริ่มได้5 ตัวครับผม5 ตัวแล้ว5 ตัวครับ หนึ่งอยู่ตรงนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับผมดีดกระเด็นขึ้นลอยมาเลยครับผม นี่ ผมวางนะครับตรงนู้นครับผมกระเด็นขึ้นมาตรงนี้นะครับผม ก็โอเคตัวเล็กนะครับกระเด็นสูงหน่อยนะครับผม อย่างดีที่มีตัวให้เห็นนะครับ ป่ามันรกนิดนึง ข้างหน้าอีกนะครับ โล่งๆ โอ้นี่โดนอีกแล้วท่านผู้ชม นี่ครับผม ตัวสวยๆเลยครับตัวนี้ แบบว่าเหมือนมีรอยเพื่อนมาเหยียบอีกทีนึงครับ ตัวสวยนะครับ อ้าวหมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว พื้นที่อาจจะรกนิดนึงครับ ฝั่งนี้อีกโอ้เห็นแวบๆครับผมโดนครับผม โอ้โห นี่ หงายท้องเลยครับ ใสสวยใสสวยครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับว่า หมายที่รกร้างแบบนี้ จะโอเคแบบนี้นะครับผมไป ถัดไปครับใส่ใกล้กันครับเห็นรูมัน ตรงนี้ไม่โดนนะครับ เชือกมันสั้นครับอันนี้ ต้องเปลี่ยนเชือกใหม่ได้ละ ตรงนี้ล่ะ อ้าวตรงนี้เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่ครับ เรียบร้อยนะครับผม อ้าว กัดเชือกขาดอีก อ้าวไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวนะครับ ผมเดินไปแต่ผมไม่ได้ใส่ อ่ะดูตรงนี้ครับผม เนี่ย สถานที่แห่งนี้คือเป็นรูของมันนะครับนี่ ยังขุดดินมาใหม่ๆอยู่เลยครับผมตรงทางนะครับแล้วก็ตรงนี้ โดนหมาเล่นครับ หมามาเล่นงานครับ เละหมดครับผม แต่ก็ยังมีตัวนะครับ ผมขอมัดนี้ก่อนแล้วขอเก็บก่อนแป๊บนึงครับ ยังมีอีกเยอะนะครับหมายนี้ เดี๋ยวค่อยมาซ้ำกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงหน้านี้มันเริ่มแล้งแล้วแล้วก็เริ่มหาอะไรของกินยากแล้วหนู เอาก่อนข้าวโพดเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่นะครับ อ้าว กับดักจะมาหายเพราะอย่างนี้เลยครับ เมื่อกี้ได้5ตัว ก็ครบครับ5ตัวยังครบอยู่ เอา6 7 8 9อ้าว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  ขาดอีก1แต้มนะครับผมครบ10ผม กางออกใหม่ บิดข้าง เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดนะครับ เอาละครับ9ตัวแล้วไปลุยต่อครับผม เผื่อจะมีตัวนะเพราะว่า ทางเก่า อู้มีจริงด้วยครับผม โอ้โห อุ้ยตัวสวยด้วยครับนี่ โอ้ ไวแล้วไวแล้วเพราะว่าผมเห็นทางมันยังไม่มีหญ้า มาปิดคุมทางเดินนะครับก็คิดว่ามันต้องมีตัว ก็มีจริงๆเป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้นะครับตัวนี้ ก็มีหำด้วยครับผม <laughs> ไป อีก2หลังอยู่ตรงนั้นหลังนึงแล้วก็อยู่ตรง ใกล้ๆนี่หลังนึงครับผมไปหลักตรงนี้ครับ หญ้ามันรกนะครับ มันมีหนูนะครับ วิ่งลอดใต้ข้างล่างหญ้านี่นะครับ ก็ต้องแหวก หญ้าดูนะครับ เนี่ยผู้ชม ดูร่องรอยนะครับ เนี่ยทางเดินยังเหยียบหญ้ากัดหญ้าอยู่นะครับ มีตัวครับผม ช่วงนี้น่าจะอ้วนๆนะครับ มันจะหนาวไปนิดนึงแหละ เนี่ยผมได้ใส่ไปข้างหน้าด้วย กับดัก เฮ้ย เดี๋ยว กับดักลั่นครับ ขอดูหลักฐานหน่อยข้าวโพดหายหมดเลย ไม่ตัวเล็กก็ตัวใหญ่เพราะว่าผมวางบนเนินนะครับ ไม่มีหลักฐาน แต่กับดักไปอยู่นู่นผมวางบนเนินนะครับมันก็เลยดูเหมือนแบบว่า โอกาสพลาดจะมีสูงนะครับ โอเค หลังสุดท้ายครับผม ใส่ไว้ตรงนู้นครับไป เนี่ยแถวนี้มีทางเดินนะครับผมไม่ได้ใส่ กะชัวร์ๆเพราะว่าเมื่อวานเวลาน้อยครับผม ก็เลยไม่ค่อยได้ดัก อีกหลังนึงผมใส่ไว้ข้างบน บนทางเดินวิ่งบน เป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไง ร่องรอยดีดและหลุดนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ ดูลักษณะแล้วการดิ้นแรงมาก เป็นตัวใหญ่ครับหลุด วันนี้ไม่ได้ตัวใหญ่เลย รู้สึกว่าสองหลังนี้น่าจะเป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็หลุดไปนะครับผมขนาดผมเอาข้าวโพดไว้ลึกนะครับ ถ้ารู้ว่าเป็นตัวใหญ่ใช้ข้าวสารผสมลำอ่อนจะดีที่สุดนะครับผม แต่เสียดายนะครับมันพลาดไปแล้วนะครับผม ก็หมดนะครับ เสียดายพลาดสองหลัง คนเราเป็นธรรมดานะครับผม ขนาดผม ประสบการณ์หลากหลายปียังมีโอกาสพลาดนะครับ ท่านผู้ชมที่ฝึกใหม่ก็ต้องพลาดเป็นทำเรื่องธรรมดานะครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ยอดทั้งหมด น่าจะอยู่ที่10ตัว นะครับวันนี้ ใส่20หลังได้10ตัวครึ่งต่อครึ่งครับผมก็ถือว่า ไม่หมานเท่าไหร่นะครับถ้าหมานจริงๆก็น่าจะ15ตัวขึ้นไปนะครับผม ก็ถือว่าหนูยังมีอีกเยอะนะครับเดี๋ยวค่อยลุยกันใหม่นะครับผมพอดีว่ามี FC เขามาจาก ไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวเราไปสอบถามกันเพราะว่ามาหาตรงนู้นครับผมไป สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ของเขาหนูเขา
ไอ้ได้กี่ตัว เอ๊ะ
แป้นหลังพี่
20 หลัง
20 หลัง
20 หลัง
10 ตัว
10 ตัว
โอ้ย ครึ่ง
กึ่งตะกึ่ง
เอาแกคนโชว์ หนูเขาเราโชว์
เนี่ย โอเค
อย่าพูดคำว่าไม่บอกอย่า
โอ้ตัวหม้อดินี่
ใช่
ใหญ่แล้วเนี่ย
สวย
โอ้นี่แหละ
ก็บอกแล้วว่าจะไป
ฮะ
สุโขทัยครับ
โคตรไทย
แม่บอกว่าอะไรไม่ไปถามแม่เลย
แถวนู้นไม่มีอะครับ
เนี่ยแต่ผมว่า
หายากเลย
คืนเดียว
พี่จะพาไปหมายไหนนี่
ตรงนี้ก็มีนะ ผมใส่ไม่หมดเมื่อวานไม่มีเวลา
เนี่ยตรงไหน
แถวเนี้ยครับ แถวเนี้ย
โอ้
เยอะอยู่
ยาวถึงนู่นเลยเนี่ย
ใช่ครับยาวไปถึงนู่นข้ามถนนฝั่งนู้นก็มี ตรงนี้ก็มีหรือว่าเดี๋ยวเย็นนี้ไปดูเวียงสาก่อนก็ได้เพราะว่าเวียงสา มีคนบอกมาว่ามีหนู แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีไหมตามนั้นนะ เดี๋ยวนี้ก็เข้าบ้านผมก่อนเช้านี้
ไม่พี่เอาผมไปทิ้งเลยไม่เหรอ
เอาทิ้งเลยก็ได้ผมเตรียมของอะไรมาเรียบร้อยเลย
แล้วก็พักกันเอง
งั้นก็ผมว่าไล่ดักแถวนี้ก่อนไหม
ดักทิ้งไว้เลยเหรอ
ดูก่อนครับดูทางก่อน
กว้างไหมเนี่ย
อะไรนะกว้าง
กว้างไหม
กว้างอยู่ครับ
ฝั่งนู้นได้ไปดักยัง
ยังครับ
ยังใช่ไหม
ก็คือแถวเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมีครับ เนี่ย ตรงเนี้ยมีแล้วก็มันจะเป็นนาที่เขาไม่เกี่ยวข้าวออกมันเป็นนาที่
ก็พอได้ไหมเนี่ย
ไอเนี้ย เยอะครับแถวเนี้ยแบบว่านาที่เขาไอเนี้ย แล้วก็มีรู แล้วก็มีตรงนั้นนะครับรกหน่อย ตรงกองฟางนะครับ
นั่นแหละยิ่งดี
จะรกหน่อย แต่ว่าหนูตรงนั้นอ่ะมันเป็นตัวใหญ่เมื่อกี้ผมไปดักแล้วมันหลุดของผม2 ตัว ตัวใหญ่แน่นอนหลุดดูจากการดิ้นนะ ใหญ่อยู่ตรงนั้นอีก แต่มันมีเยอะอยู่ถ้าดักเยอะก็น่าจะได้เยอะนี่ขนาดผม20 หลังผมยังได้แต่ตัวเล็กนี่ เนี่ยใส่ได้8 หลังได้4 ตัว
ฝั่งนั้นได้ดักยัง
ยังเลยครับ
โอเคแล้วอยู่นี่ก็ได้
อยู่นี่ก่อน
ไปนู่นก็ไม่
เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวผมจะมาหา คือไปนู่นไม่แน่นอนเพราะว่าเขาบอกมาแต่ผมก็ไม่แน่นอน และทางนู้นเขาทำนาปังกันเยอะมันก็เลยไม่แน่นอนแต่ตรงเนี้ยที่มันกว้าง เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะเข้ามาอย่างเงี้ยผมต้องไปแต่งกับดักส่งลูกค้าอีก
แล้วแถวนี้เขาว่าไหมพวกผมมากันผมปักธงกันนะ
ไม่เป็นไรครับ
ปักธง
ไม่ว่าครับเอากระดาษเม็กๆไว้แล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับตรงนี้ไม่เป็นไร คือเขาไม่ว่าครับเขาอยากให้ออกเพราะว่ามันไม่มีคนดักไอ้รอยที่เห็นรอยดักนี่มีแต่ของผู้ผมหมด เขาไม่ดักกันนะครับหมู่บ้านแถวนี้ ก็โอเคครับผู้ชมต้องลำลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โอเคครับ